ขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มพอดีเลยเพื่อนๆ ถึงบ้านก็ห้าทุ่มเลยสี่ทุ่มยังสว่างสว่างอยู่เลยนะคะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม มาทำไมรู้ไหม มาทำไมเนี่ย ปีนี้ นี่แหละ ยายเพิ่ง อ่า ตื่นมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดู ให้ดูดอกไม้ก่อน แล้วก็จะมาให้ดูเนี่ย ได้ยินไหม เสียงนกเสียงการ้อง ขณะนี้เป็นเวลา ตีห้าพอดีเดะเลย เนาะ พอดียายนอนไม่หลับเมื่อคืนกิน เมื่อคืนกิน เมื่อวาน <laughs> กินโค้กก็เลยนอนไม่หลับ หลับนิดหนึ่งแล้วก็ตื่น เดี๋ยวก็จะไปนอนต่อ เพราะว่ามันในบ้านยาย ยายไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเนี่ย มันมืดหมดเลย แต่พอดียายมาเข้าห้องน้ำแล้วเห็นเนี่ย มันมีกระจกใช่ไหม เห็นมันมีแสงอ่ะ เออ ก็เลยเปิดประตูออกมาดู ว้าว เพื่อนๆเอ้ย เนี่ย ดู ตีห้า พอดีเด้เลย เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวอาทิตย์ต่อ ไอเดือนหน้า เดือนหน้า เอ่อ เดือนหน้า สว่างนานสุดนะคะ นานสุดคือเดือนหน้า หก หกเดือน หกเดือนสว่างนานสุด สว่าง เอ่อ สว่าง นานอะ โอ้ย อธิบายไม่ถูก ครึ่งเดือน มืดช้า สว่างเร็ว เอ้ย ครึ่งปี สว่างช้า เอ้ย สว่างนาน <laughs> มืด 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 โอ้ย <laughs> อธิบายไม่ถูก โอ้ย ครึ่งปี มืดช้า สว่างเร็ว อีกครึ่งปี หลังปีใหม่ไปก็ มืดเร็ว สว่างช้า เออ กลางคืนเยอะกว่า เออ เอาแบบนี้ดีกว่า กลางคืนเยอะกว่า อืม กลางวันน้อย ส่วน เอ่อ เนี่ย อีกครึ่งปีก็ กลางคืนน้อย กลางวันเยอะ เนาะ สามสี่ทุ่มเนี่ย ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ สี่ทุ่มก็ ยังสว่างอยู่ เนาะ เนี่ยให้ดูไป อันนี้มาให้ดู ความสว่างของตีห้านะคะ เนี่ย เพื่อ เอฟ ซี ยายต้ามาถ่ายให้ดูนะคะ เพื่อ เอฟ ซี เมื่อคืนเห็นไหม ยายมาก็ เอ่อ สามทุ่มก็ยังสว่างอยู่เลย ไป เดี๋ยวยายขอไปนอนต่อก่อนนะคะ อีกสักชั่วโมงหนึ่งหรือคิดว่านอนไม่หลับหรอกเพื่อนๆก็นอนเล่นๆ เอ่อ ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ไปเนาะ อืม เนี่ย มันมืดเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูในบ้าน นี่นะคะ อันนี้คือห้องห้องเอ่อ ห้องที่ยายนั่ง กินข้าวนะ นี่ไปถ่ายให้ดู นี่ ห้องที่ยายนั่งกินข้าวนะคะ เออ จะมองไม่เห็นอะไรมืดตื้อๆเห็นไหมล่ะ อืมนี่ไง ยายมาสยายมาสว่างตรงนี้มาเข้าห้องน้ำนี่ เออ เห็นไหม หนูได้ยินแฟนยายกรนไหม เดี๋ยวให้สั่งเสียงกรน <laughs> ยาย <laughs> ชินแล้วยาย นี่ขณะนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะคะ ยายตื่นแปดโมง ครึ่ง นี่